สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน ยังบ่ได้กลับเซโนเด้อพี่น้อง ยังเล่นอยู่สวรรค์นำน้องไฮคิว
น้องไอคิวสบายดีปะลุงเด้อลูกทุญาปะลุงเด้อ
เอ้า ไฮคิว ทุโอ้เลยทุหญ้าเลยพี่น้องพุ่นทุหญ้าเพิ่นย่างเล่นพุ่น
เออ น้องไอคิวกับเกิบ ใช่
บ่ใส่เกิบได้พี่น้องเอ้ย ยังอยู่เฮือนสาวหมวยอยู่เด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะ ยังอยู่อยู่
สบายดีจ้า
ยังอยู่คือเก่าให้น้องปิ่นเพิ่นไป ตำมากินโอ้ยทุ
ทุอีแล้วทุบนมือนะครับ
ทุมัดมือเลยได้นี่ทุ ทิ่มตัวมวยเด้อทิ่มตัวครับโป้โป้
บอกแล้วแก้กินอะไร
กินปีโป้กับโป้โป้โป้บ่ให้เคี้ยว ยิ้มหวาน ลุงป้าเว้าเด้อลูก ลุงสิ ลุงป้าสบายดีเด้อ ฮะเพิ่นเหยียบยังอ่ะพุ่นพุ่น สิได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเล่นอยู่ได้พุ่นน่ะ ย่างมดมือน้องให้คิวใส่ใส่ ใส่คิวเอ้ย ใส่ มายังลูกฮะอย่ากินเด้ออย่ากินขี้ดินเด้อลูกเด้อ ฮะอย่ากินดินเด้อ อย่ากินดินเด้ออย่ากินดินเด้อ ให้คิวเอ้ย เงินเด้อสิ ให้คิวเอ้ย ให้คิวเฮ็ดหยังเด้โป้โป้อยู่พี่น้อง แม่น้อยกับสมวยก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ซื้อกระแลมเด้อพี่น้อง
รอท่าให้อันนางปิ่นเราไปซื้อ ตำซั่วมากินกันแล้ว ตำยอเนาะ ใส่หอยแครงเออใส่อันหอยเชอรี่ มันนี่ก็มาเบิ่งน้องให้คิวก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนตำสิมาเบิ่งน้องให้คิวก่อนอืม
แลมหวานเย็นกระแลมหวานเย็น
อืม ค่ำแล้วจังจังจะได้อันเมื่อ
โอ้ยเพิ่นมากับอานันสามีมันพี่น้องเอ้ย
ค่ำก่อน มากับ พอวันพี่น้องเอ้ย พอวันอยู่ทางในพุ่นมากับพอวันแหละใครแน่พอวันครับเด้สะเนาะ
ขอ
คิวกับอาละวาดอยู่พี่น้องเอ้ยให้คิวจะกินหยังลูก เพิ่นตกใจ <laughs> ตกใจบ่จะตกใจป้าห้องบ่ตกใจ <laughs> ตื่นหยุบรถกูห้องเพิ่นเพิ่นสิยิบหญ้าเข้าป่ากูห้องให้คิวหยุดหยุดปรับรถคิวอย่าเฮ็ด้
เย ย
เออเออกินนมบ่อ๋อ
เออกิน อย่าไปดึงหญ้ามันจะลกหญ้า
<laughs> ลกหญ้าพี่น้อง ลกหญ้าลกยุงอะไรบัดนี้โอ้ยให้คิวก็ได้
มาใส่เกิบใส่เกิบก็เด้อป้าลุงเอ้ยป้าลุงคนงามทั้งหลายเอ้ย
อืม
เกิดมาเช่าคิวเนาะพังแม่ถามคิวเอ้ยจะแพงแม่อยู่บ่
ให้เรา
แพงบ่ แพงบ่เออเออเออ
อย่าเอาหญ้าเข้าปากอะนะ
เออแล้วบ่แพงขอสิบ่โอ้ย โอ้ยหมักหัวใจ
หอมนะแม่หอมแม่นะแม่
แพงแม่คือไม่รู้ไหมเออ
ยิ้มหวานให้ลูกป้าเบิ่ง
อีหวานนะลูกหละขนมยังล้นปากป้าลุงเลย
ขนมลูก <laughs> ฮะ โอ้ยเก็บตีนเลยบักหลาเอ้ยสลัดใช้มัมมัมเออขนมเอาเอาเอามัมมัมลูกอะ
ว่ากับแป้งแม่ได้เลยมามา
มัมมัมขนมเด้อพี่น้องเอ้ยมัมมัมเพิ่นว่า อืมเจ้าคุณ
ใช่ล่ะข่อยสมัครฉลาดกระดักกระโดดบ่คิวอย่าไปเด้อคิวมันเปื้อน
อืม จบขนาดได้พี่น้องคุณ
อันนั้นคอยว่าสิเอาเพิ่นลงแต่รถฝากน้ำเอื้อยเพิ่นมันให้สักบุบเขา
เออ เออ สักบบุบเขาเนาะให้
บ่บ่บ่ว่ะ
เออ
พอแต่เว้าเด้อพี่น้องยังบ่ได้จับซื่อๆมันเข้าใจง่าย
เข้าใจไวขนาดไหน
เข้าใจไว
สลาดได้เรานี่พี่น้องเอ้ยให้คิวนี่
คิวเอ้ย
โดยขอบใจเด้
คิวเอิ้นป้าเด้อลูก
อ
เอิ้นมาพี่หน้ามาพี่
หันหน้ามาเอิ้นนะ
คิวคิว
โอ้ตายหินไว้
โกอีต้นเนี่ยอ้าลูกข่อย
เอาหินออกไงนะหินหลายอะไรเนี่ยโอ้ยไผเอามาใส่บ่
จักแล้วเจ้าของเฮือนเพิ่นแล้วตะกี้เพิ่นก็
อ่ะ ขี้หินกระลุบกระลับอยู่
คิวอย่าบายคิวเอิ้นป้าเด้อคิว
อันนี้ก็ อย่าบายเด้ออย่าบายเด้อให้คิวเอ้ยอย่าบายเด้อบ่บายเด้อลูกเด้อ
คิวเอิ้นป้าเด้อลูก ป้าเว้าดังๆโลด
ป้าเออ
เออ เลือกเลือกเลือก
แม่เพิ่นสอนเพิ่นก็เว้าป้าลุงเพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ย
เก่งแท้ๆได
เก่ง้เก่ง
มันบ่มีสัญญาณบ่ กิน
เมิดเมิดป้ามึงคือบ่เอาสามสิบจ้ะ
แซ่บ แล้วเอาปลาตาสเตนเลสนะไม่ถูกกับเอาของเขาเนาะ เออเอาเลยเนาะ
มึงบ่เอาเอาโอ้ยบ่หลายดอกเนาะ
หน่อยจะล่นถุง
ป้า
อ๋อ
มึงฮู้ว่ามันหลายมึงเอาสามสิบแต่ว่า โอ้ยเนาะ
โอ้ป้า
เออป้าให้คิวว่าป้า
<laughs> หัวดังๆเลยลูก เลือดแม่มันแห้ง หัวดังๆก็ลูกหัวดังๆก่อนฮ่า เออ
หัวดอกให้คิวให้คิว
หัวโดงฮ่าเนาะ ฮ่า
ฮ่า
เออ
มันเผ็ดมันเผ็ดอย่าเฮ็ด
เฮ็ดมันของป้าน้อย
ของป้า
เฮ็ด
ป้าหลายอะไรห้าสิบพันอยู่เชโน่เด้สองเม็ด
เขาขายสามสิบได้มันเฮ็ดนะ เอาอันเขา
ขายห่างขายมียังว่าค่อยขายค่อยเชียดล้นคือจังสิแหละ
เอากระเจ้าขายให้กูสามสิบ
อืมแกะแกะแกะอีหลาแกะปินเลย
เก้าพันสห้าพันแล้วน้องปิ่นประเทศ
น้องปิน
สบายดี พี่ลึกเขาอันไปซื้อเจ้าของอันตกใจป้าจะสิกินเบิด
พี่ลึก
โอ้แกนะมีอัยการศาล
เจ้าหาแกะ
<laughs>
กูคิดว่ามันสิน้อยนะมวยเนาะ
อ่าบ่วงเด้ลูกบ่วงเด้
อ่ากินกินปะ
อ่าบ่คิด
ห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย
เออเขาอยากเขาอยากเว้าตำถาดนะ
บ่ได้ฮอดร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฮะเด้อล้นทงอยู่อยู่สวรรค์เนี่ย
เขาจะเว้าตำถาดนะ
ล้นทงเลย ลุงหวันบ่กินบ่
ลุงหวานออกมาเด้อ
ให้คิว
อ๋อ
ห้องไปไปให้คิวไป
อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ยตายรถแม่น้อยกับสมวย
ฮอนอืม ห้าสิบพันกีบบ่ฮอดร้อยพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอซีมก่อนเด้ออย่าว่าบ่มีมารยาทแล้วมัน
อ่ะซิมซิมอ๋อถาดบักใหญ่
มันอดบ่ไหวแล้ว ฮะมาเลย
พอซื้ออะไรเนาะ
เทพนี้น้อย
อืมอืมอืม แซ่บบ่แซ่บบ่
มามาใส่ชิมคำหนึ่งนะ แซ่บอลี
อืมแซ่บเลยเป็นน้อยมากินเป็น
เปลี่ยนเอาบ่วงมาเลยลูก มาเลยมากินน้ำกันหลายๆคนลูกล่ะ
มามามา
คิ้วคิ้วอย่าดื้อคิ้วไปไปลิ้นมีไปเจ้าไป
หยุมแล้วพี่น้อง ไอ้คิวหยุมแล้ว
ยังไง เอายอเกตใส่เนาะ
อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บแห้งเด้อแซ่บแห้งแซ่บแห้งแซ่บแห้งไปหาให้เพื่อนอันนี้ไปลิ้นมันมี
ประวันมาเลยพี่น้องไอ้ แซ่บแซ่บคอยว่ามันสิได้น้อยคอยซื้อห้าสิบพันเลย โอ
อื้มตัวสุดยอดนะ มานั่งนั่งนั่งวันกิน
เออมัน เห็นคนหมดสามเห็นนี่นะลูกเด้อ อืมนี่มันมันลายเลย ประวัน
แซ่บเนาะ
ท่านอะไรพอปิ่นบอลสื่อเด้อ
อันนี้ฮัดเสร็จอันหนึ่งนี่ต้มแซ่บเนาะ
มันหนักไปด้วยเด้อ
มันน่ะกินอีกมันแซ่บ
อืมเขาจะจ่อยมาเนาะอืม อืมเขาจะจ่อยกินเนี่ยอืมจ่อยลมมา
มาต้อง
คือคือเขากินเหมือน
<laughs> ลุงวันมาหัวขวัญ เสียมูลเสียมัง ยก แบบเนาะ
เออเออเนาะ โยก็โยแซ่บอืม โยห่อไว้ต้องงั้น
อืมบ่แม่นโยอันอันโลโลนั่นตรงยางนั่นบ่แม่น
อืม ผักเนาะ ร้านเขาผักเนาะแต่มันก็ได้กินเนาะเอาเห็ดไปเนาะ ในเมืองเนาะไอ้แน่เนาะอยู่กับน้องมวยเนาะ
เป็นโนเฮาเขาหยอนั่น
อืม
มันหยอทงนั่นบ่แซ่บ
โยยาว
อืมอย่าเด้ออย่ามาเด้อ
มาเด้อ
มาบ่ได้ไร
นั่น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 
อ่านอ่านอ่าน
เราผมแล้วบอกหลานแล้ว
โนโนเอาก้านบัวให้แม่
นี่นี่นี่
ลุงเลยให้ลุงเอา
นี่นี่อ่ะ
เอาเอา
ลุงยา
ครับ
ครับ
จะทองดูก่อน
ปฏิหาเด้อลุงวัน ปฏิหาก็เจ้าจะเอาไป
อันนี้นั่งยับอยู่แล้ว
ก่อนนะ
ลุงเห็น
มันกินจะป้าเด้อ
เนาะกันเห็นในวัน ในวันเนี่ยมันบอกเลย แม่งสั่นสามเดือนน้อยเนาะ
นะ
นั่น อะไรบอก
บ้านเนาะ
จักบ้านเนี่ยนั่น
กิโล
อยากว่าปิ่น
อืมโตลงเห็นอยู่แล้ว
ใช่ให้เลย ผู้หานครับเนาะ เอา ได้ใจ คุ้มเลย อายุเซโนใส่หนึ่งเลย
แองก่อนเซนูเอา
น้อยเนาะ อืม
ประมาณสอง
อยู่แซ่บน้อยเนาะ
คิว
ก่อนก็คือ
ร่วมกัน
หาพันรุ่นจิก
เซโนสิบพันขึ้นมา
คิว
อืมมันเซโนนะ
คือว่าบริเมืองน้อยไปไหนบ่
แพง อืม
เงินกลับสิบ่
ขาผมมันก็บ่มีเนาะ
จักไปใส่เลย
มันเสียบ่ เอาถ่านกับบ่มีเนาะ
หนึ่งเครื่อง เป็นแซ่บบอกว่า
มีแห้งยาวเนาะ
เซโนเฮามาขายเครื่องกันเนาะขายขนมข้าวต้มกับขายอันของกินให้หน่อย
เขาคาบเดียวจะพุ่นครับ
แต่หน่อย
หน่อยใจหน่อยว่า
น้อยเดียว อันนี้วัดไปแข่งกัน เอาลูกค้า
โอ้โหแซ่บเลย อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
รสชาติถูกใจ
เดี๋ยวแตนเดี๋ยวแทน
คิวเอ้ย
แห้งกินแห้งแซ่บเนาะ โอ้โยนแซ่บๆนะหอมมาเลย เนาะเฮ้ย หอมใบตอง
อย่าได้เอาก็บ่ได้อันนี้ อืม อย่าเฮ็ดเฮ็ดโนโน ตอมกูแล้ว ครับ ครับเออต้องครับครับ
ขายหน้าขายตากูเลย เจ็บเลยว่ะ โอ้ยเก่งแท้มึง
หนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว ก่อนว่าสามเป็นสี่ก่อน อืมห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
แล้ว คิด
สิบเออสิบสิบ
เก่งเนาะ อืม น่ะ
กลับคืนแล้วสิบมานอนแล้ว
เนาะ ทั้งกินทั้งอย่างเนาะ
วัน ทู three
แซ่บแห้งพี่น้อง
four
แซ่บเป็นตุ้มตาของเรา สองนาที
มามาแม่ ขอบใจเด้อ โดยบ่เด้อ โดย ก็มีเงินเอาเข่านานาชาติสุดยอดไปสิเลย อันนี้ได้ลุงหวัน ใหญ่มากก็มีข้อมูลอีกมันเป็นภาษา
น่ะอืม
ไปใช้กัน โอเคเลย อืมโทรหาไอ้ต๊อบกันเลย
โอ้
ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่ครับ
คิ้วคิ้ว
บอกกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องทุกคน